สถานที่หลังอาตมายืนอยู่นี้
สุภมานพถามพุทธเจ้าว่า
ที่พระพุทธเจ้าตรัสโจรกรรมวิภังคสูตร ท่านได้ถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ มีความเป็นอยู่มีความประณีตแตกต่างกัน พุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปาณีต ดูก่อนมานพบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนที่มักฆ่าสัตว์ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เขาตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาต เมื่อมาเกิดในที่ใดๆภายหลังก็จะเป็นคนที่มีอายุสั้น ส่วนบางคนในโลกนี้ ละปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ เขาตายไปเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดในที่ใดๆนายภายหลังที่ตายไปแล้วคนนั้นจะเป็นคนที่มีอายุยืน บุคคลที่เบียดเบียนสัตว์ จะเกิดมาเป็นคนที่มีโรคมากเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์จะเป็นคนที่มีโรคน้อย คนที่มักโกรธจะเป็นคนที่มีผิวพรรณทราม คนไม่มักโกรธจะเป็นคนที่มีผิวขาวหน้าตาผ่องใส บุคคลที่มีใจริษยาจะเป็นคนมีศักดาน้อย คนที่ไม่ริษยาจะเป็นคนที่มีศักดามาก คนที่ไม่เป็นคนที่ให้ข้าวไม่ให้น้ำจะเป็นคนที่มีโภคะน้อย คนที่มี การให้ข้าวให้น้ำจะเป็นคนที่มีโภคะมากมีทรัพย์สมบัติมาก คนที่กระด้างจะเป็นคนที่เกิดในตระกูลต่ำคนที่ไม่กระด้าง จะไปเกิดในตระกูลสูงมียศถาบรรดาศักดิ์มาก คนไม่เป็นผู้ที่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า อะไรเป็นกุศลอะไรไม่ใช่อกุศล จะเป็นคนที่มีปัญญาทราม ส่วนบุคคลที่เข้าไปถาม พระเณรหรือสมณพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลจะเป็นคนที่มีปัญญามาก คนที่เกิดกันมาต่างกันก็เพราะอย่างนี้ นี่คือสถานที่ที่พระเจ้าทรงแสดง จุลกรรมวิภังคสูตรว่าคนเราในโลกเนี้ยเกิดมาแตกต่างกันอย่างไรทรงตรัสที่พระเชตวันตรงนี้ตรงที่เราเห็นนี้ปัจจุบันก็ยังมีซากให้มองเห็นอยู่